เด็กชายลูกชาวนา ถูกผู้อำนวยการโรงเรียนไล่ออกกลางสนามเพียงเพราะเสื้อผ้าเก่า แต่ไม่มีใครคาดคิดว่า วันรุ่งขึ้นฮอลำใหญ่จะลงจอดกลางโรงเรียน และคนที่ลงจากเฮลิคอปเตอร์ คือคนเดียวกันที่เคยถูกดูถูก เรื่องจริงสะเทือนใจที่จะทำให้คุณต้องหยุดดูและคิดใหม่อีกครั้ง ว่าต้นกำเนิดไม่เคยจำกัดปลายทาง ผอ.ประวิทย์เดินตรวจโรงเรียนด้วยใบหน้าถือตัว แดดแรงจนพื้นซีเมนต์แทบระเบิด เสียงนกร้องจากต้นไม้ใหญ่ด้านหน้าอาคารเรียน แต่เสียงหนึ่งดังกว่า เสียงร้องไห้ของเด็กชายเสื้อเก่ารองเท้าแตะ แกชื่ออะไร ผอ.ถามด้วยเสียงเย็นชา ผมชื่อกันครับลูกชาวนาจากหมู่บ้านท้ายคลอง ผอ.เลิกคิ้วพร้อมมองตั้งแต่หัวจรดเท้า ลูกชาวนาไม่มีทางมีอนาคตในโรงเรียนของฉัน นักเรียนรอบข้างหยุดหายใจ กันก้มหน้ามือกำสมุดแน่น ไปเก็บของออกไปจากที่นี่ซะคำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจ กันเดินออกจากห้องเหงื่อและน้ำตาไหลปนกัน ใบไม้ไหวตามแรงลมแต่ไม่มีใครกล้าขยับ วันรุ่งขึ้นทุกคนตื่นด้วยเสียงที่ไม่คุ้นหู เฮลิคอปเตอร์ลำใหญ่ลอยอยู่เหนือสนามฟุตบอล ฝุ่นปลิวตลบจนมองไม่เห็นพื้น นักเรียนและครูวิ่งออกมาดูด้วยความตกตะลึง ผอ.ประวิทย์ยืนอ้าปากค้างขยับไม่ได้ ประตูเฮลิคอปเตอร์เปิดออกอย่างช้า ฮ่าฮ่าชายในสูทหรูลงมาพร้อมทีมงานนับสิบ รองเท้าเงาวับสะท้อนแสงอาทิตย์ เขาเดินตรงไปยังอาคารเรียน ทุกย่างก้าวแน่นิ่ง ชายคนนั้นหยุดตรงหน้าผอ.สวัสดีครับ ผมคือกันผู้บริหารบริษัทเทคโนโลยีอันดับหนึ่งของประเทศ ผอ.หน้าเปลี่ยนสีทันทีมือเริ่มสั่นเล็กน้อย กันยิ้มบางๆแล้วหันไปมองนักเรียนทุกคน ผมเคยถูกไล่ออกจากที่นี่เพราะเป็นลูกชาวนา เสียงซุบซิบดังทั่วสนาม ผอ.เริ่มถอยหลังมือจับชายเสื้อแน่น กันยื่นเอกสารบางอย่างให้ผอ.วันนี้ผมกลับมาในฐานะเจ้าของโครงการพัฒนาโรงเรียนทั่วประเทศ สายตาทุกคู่จ้องมองกันอย่างไม่กระพริบ แสงแดดส่องผ่านใบไม้เหมือนเวลาหยุดนิ่ง ผอ.อ่านเอกสารแล้วหน้าซีดจาง คำว่าแต่งตั้งผู้บริหารคนใหม่อยู่บนสุดของเอกสารนั้น กันยืนเงียบๆแต่แววตาแน่วแน่ เด็กนักเรียนคนนั้น ได้กลับมาอย่างสมศักดิ์ศรีเสียงลมหอบแรงพัดผ่านขณะที่นักเรียนยืนเงียบราวต้องมนต์ ครูบางคนเริ่มปรบมือเบาๆก่อนจะแผ่กว้างเป็นเสียงปรบมือกึกก้อง ใบหน้าของผอ.ประวิทย์แดงก่ำพูดไม่ออกแม้แต่คำเดียว กันยกมือขึ้นให้สัญญาณให้ทุกคนเงียบ เขาหันมามองสนามฟุตบอลที่เขาเคยถูกผลักไส วันนั้นผมร้องไห้กลับบ้านโดยไม่รู้ว่าฝันของตัวเองยังมีค่าหรือไม่ แต่พ่อแม่บอกว่าดินที่เรายืนอยู่คือฐานที่มั่นของความพยายาม เสียงนักเรียนหลายคนเริ่มสะอื้น กันเดินไปจับมือเด็กชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างหน้า เด็กคนนั้นใส่เสื้อเก่าผมยุ่งและมีรองเท้าแค่ข้างเดียว เธอชื่ออะไร ผมชื่อเบียร์ครับ ลูกชาวนาเหมือนกัน กันยิ้มอย่างอ่อนโยน จำไว้นะเบียร์ ต้นกล้าที่เติบโตในดินแข็งแกร่งจะสู้ได้แม้พายุแรงแค่ไหน แววตาของเบียร์เปลี่ยนไปทันทีจากกลัวเป็นกล้า เสียงเฮลิคอปเตอร์เงียบลงเมื่อเครื่องดับ กันเดินนำครูและเจ้าหน้าที่เข้าสู่ห้องประชุมใหญ่ นักเรียนเดินตามอย่างสงบแต่แววตาเต็มไปด้วยความหวัง กลิ่นไม้เก่าภายในอาคารเรียนลอยมากระทบความทรงจำ กันหยุดมองโต๊ะไม้ที่เขาเคยนั่งเรียนตอนป.4 มีรอยขีดเล็กๆที่เขาเคยแกะไว้ตอนฝันถึงอวกาศ มือเขาลูบโต๊ะเบา ฮ่าฮ่า ทุกสัมผัสเต็มไปด้วยอดีตที่ไม่เคยลืมผอ.ประวิทย์ยังยืนเงียบอยู่ข้างหลังไม่มีใครเรียกหาเขาอีกแล้ว เพราะวันนี้ไม่มีที่สำหรับความเย่อหยิ่ง และมีแต่พื้นที่สำหรับโอกาสใหม่ ของเด็กทุกคนที่เคยถูกมองข้าม กันหันกลับมามองหน้าต่างที่มองเห็นทุ่งนาไกลสุดตา แสงแดดกระทบต้นข้าวสีเขียวสดลู่ไปตามลม ภาพนั้นเหมือนดึงเขากลับไปสู่อ้อมกอดของพ่อแม่ เสียงหัวเราะในวันเก็บเกี่ยว มือเปื้อนโคลนแต่ใจเต็มเปี่ยมด้วยศรัทธา เขาหายใจลึกสูดเอากลิ่นอายของความจริงใจในวัยเด็ก ผมไม่ได้กลับมาเพื่อแก้แค้น เขาพูดเสียงหนักแน่น แต่เพื่อสร้างระบบการศึกษาที่ไม่ดูถูกใครเพียงเพราะเขาเกิดมาในดินที่ต่ำกว่า คำพูดนั้นเหมือนสะกิดหัวใจของครูทั้งโรงเรียน บางคนก้มหน้าหลบสายตาบางคนหลั่งน้ำตาโดยไม่รู้ตัว กันเปิดแผนพัฒนาบนหน้าจอใหญ่ มีภาพของโรงเรียนใหม่อาคารใหม่ห้องเรียนทันสมัย พร้อมโปรแกรมฝึกอาชีพสำหรับเด็กชนบท เสียงฮือฮาดังขึ้นทั่วห้องประชุม เด็กหลายคนตาเป็นประกาย เมื่อเห็นคำว่าทุนการศึกษาสำหรับบุตรชาวนา กันหันไปมองเบียร์อีกครั้ง เบียร์ยิ้มกว้างดวงตาสั่นไหวด้วยความตื้นตัน วันนี้ เราจะเปลี่ยนโรงเรียนนี้ให้กลายเป็นรากฐานของความฝัน เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้หนักแน่นและจริงใจ ไม่ใช่แค่เพื่อต้อนรับกัน แต่เพื่อต้อนรับอนาคตใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นตรงนี้ หน้าประตูโรงเรียนเด็กคนหนึ่งยืนมองทุกอย่างเงียบ ฮ่าฮ่าในมือเขาถือสมุดที่เต็มไปด้วยรอยขีดเขียน และบนหน้าปกมีคำเขียนไว้ว่า ความจนไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มของความยิ่งใหญ่ กันเดินออกจากห้องประชุมท่ามกลางสายตาชื่นชม ลมพัดผ่านต้นไม้หน้าโรงเรียนใบไม้ร่วงปลิวตามทาง เด็กๆวิ่งเข้ามาหาเขาพร้อมรอยยิ้มที่เปลี่ยนไป ไม่มีใครกลัวไม่มีใครก้มหน้าอีก เสียงระฆังบอกเวลาเรียนดังขึ้น แต่วันนี้เสียงนั้นกลับไม่เหมือนเดิม มันคือเสียงของการเริ่มต้นครั้งใหม่ ที่ไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังอีกต่อไป กันหยุดยืนกลางสนามหญ้ามองไปยังอาคารเรียนหลังเก่า สีลอกจางผนังแตกร้าวแต่เต็มไปด้วยเรื่องราวในความทรงจำ เขาเดินไปช้าๆปลายนิ้วแตะกำแพงที่เขาเคยพิงร้องไห้ ลมหายใจอุ่นผสานกลิ่นไม้เก่าเงียบ แต่หนักแน่น เสียงฝีเท้าเบาๆดังเข้ามาจากด้านหลัง เป็นพ่อของเบียร์ที่ยืนเงียบๆพร้อมหมวกฟางเก่าใบหนึ่งในมือ ขอบคุณที่ไม่ลืมดินของตัวเอง พ่อเบียร์พูดเสียงแผ่ว กันยกมือไหว้อย่างอ่อนน้อม ผมโตมาเพราะดินแปลงนั้นครับ ถ้าผมลืมมันคงไม่ใช่ผม พ่อเบียร์ยิ้มดวงตาเต็มไปด้วยความภูมิใจ กันรับหมวกฟางมาใส่ยืนนิ่งกลางแดดร้อน นักเรียนหลายคนยืนล้อมรอบเขาเงียบ ฮ่าฮ่า ไม่มีคำพูดใด ๆ แต่ทุกหัวใจเชื่อมถึงกัน เพราะวันนี้พวกเขาเห็นกับตาว่าความจนไม่ใช่ตราบาป และไม่มีใครมีสิทธิ์เหยียบย่ำฝันของใคร ในขณะนั้นเสียงรถเก่าๆคันหนึ่งค่อยๆ แล่นเข้ามาที่ลานหน้าโรงเรียน ประตูรถเปิดออกชายชราเดินลงมาอย่างช้า ฮ่าฮ่าผอ.ประวิทย์เงยหน้าขึ้นทันทีดวงตาเบิกกว้าง ชายคนนั้นคือ ผู้อำนวยการเก่าของโรงเรียนเมื่อหลายสิบปีก่อน ที่เคยยื่นโอกาสให้เด็กยากจนในทุกยุคสมัย เขาเดินเข้ามาหากันยิ้มบาง ฮ่าฮ่า แก โตขึ้นแล้วจริงๆ กันยกมือไหว้อย่างนอบน้อมรอยยิ้มเต็มไปด้วยความเคารพ เสียงนกร้องแว่วจากยอดไม้สูง เงาเมฆเคลื่อนผ่านช้าๆบนพื้นหญ้า และในความเงียบงันนั้นเสียงของความเปลี่ยนแปลงก็ดังอยู่ในใจของทุกคนกันหันไปมองผู้อำนวยการเก่าด้วยสายตานอบน้อม ถ้าครั้งนั้นครูไม่ช่วย ผมคงไม่มีวันนี้ ชายชรายิ้มยกมือวางบนบ่าของกันเบา ฮ่าฮ่า ความดีในใจเธอพาเธอมายืนตรงนี้ต่างหาก เสียงลมพัดใบไม้ไหวเหมือนยืนยันคำพูดนั้น นักเรียนที่ยืนล้อมรอบค่อยๆ ขยับเข้ามาใกล้ พวกเขาไม่ได้มองกันแค่ในฐานะเศรษฐี แต่ในฐานะรุ่นพี่ที่เคยยืนจุดเดียวกับพวกเขา กันย่อตัวลงระดับสายตาเท่ากับเด็ก ฮ่าฮ่า เขาหยิบดินจากข้างสนามขึ้นมาหนึ่งกำมือ นี่คือดินที่ผมเคยล้มเคยถูกเหยียบแต่ก็ลุกขึ้นมาได้ และวันนี้ผมจะใช้มันปลูกต้นไม้ให้ทุกคนได้ร่มเงา เด็กๆยิ้มบางคนเริ่มมีน้ำตาคลอ ชายชราพยักหน้าก่อนหันไปมองผอ.ประวิทย์ที่ยืนเงียบอยู่หลังสุด ถึงเวลาแล้ว ที่เราต้องให้เกียรติกับทุกชีวิตไม่ใช่แค่เกรดหรือฐานะผอ.ประวิทย์นิ่งงันใบหน้าไร้สี ไม่มีเสียงตำหนิไม่มีใครซ้ำเติม แต่ความเงียบก็หนักพอจะทลายกำแพงอคติทั้งหมด กันลุกขึ้นเดินไปจับมือผอ.ประวิทย์ไม่ใช่เพราะต้องการให้ยอมแพ้ แต่เพื่อให้เขาเห็นว่าโลกที่เมตตา มีพลังยิ่งกว่าโลกที่ตัดสิน เสียงระฆังโรงเรียนดังขึ้นพอดี แสงแดดสาดลงกลางสนามเหมือนฉากเปิดของวันใหม่ กันหันมาหาเด็กทุกคนอีกครั้ง วันนี้พี่จะอยู่สอนพวกเราทั้งวัน เสียงเฮดังขึ้นทั่วสนามเด็กๆวิ่งไปหยิบสมุดปากกา เต็มมือ ครูหลายคนมองหน้ากันด้วยรอยยิ้ม โรงเรียนหลังเดิมที่เคยเงียบเหงากำลังกลับมามีชีวิตอีกครั้ง และบทเรียนแรกของวันนั้น คือบทเรียนแห่งศักดิ์ศรีและความเมตตาภายในห้องเรียนไม้เก่าโต๊ะที่เคยพังถูกซ่อมจนเรียบร้อย กันยืนหน้าชั้นเรียนมือถือชอล์กไว้แน่น เด็กๆนั่งเรียงแถวตรงหน้าตาเต็มไปด้วยความคาดหวัง แสงแดดส่องผ่านหน้าต่างไม้เป็นลำ ฝุ่นลอยในอากาศเหมือนเกสรแห่งความหวัง กันเขียนบนกระดานด้วยลายมือมั่นคง ความฝันของฉัน เขาหันกลับมายิ้มให้เด็กทุกคน ก่อนเราจะเริ่มเรียนวันนี้ พี่อยากรู้ว่าใครมีความฝันอะไรบ้าง มือเล็กๆค่อยๆยกขึ้นทีละคน ผมอยากเป็นครูครับ หนูอยากเป็นหมอ หนูอยากมีร้านขนมเป็นของตัวเอง เสียงตอบแต่ละคำทำให้ห้องเรียนสว่างไสวยิ่งกว่าแสงแดด กันพยักหน้ารับฟังด้วยหัวใจ จำไว้นะ ความฝันของเรามีค่าไม่ว่าเราจะเกิดมาในบ้านแบบไหน พี่เคยโดนบอกว่าเป็นลูกชาวนาไม่มีวันสำเร็จ แต่ทุกวันนี้ พี่ไม่เคยลืมดินในมือพ่อแม่ที่ปลูกความพยายามในใจพี่ เด็กๆเงียบฟังน้ำเสียงของกันเต็มไปด้วยพลัง ผอ.ประวิทย์ยืนอยู่นอกห้องมองผ่านหน้าต่างด้วยแววตาละอาย เขาไม่พูดอะไรแต่ยกมือแนบอกเหมือนสำนึกบางอย่างกำลังเติบโตในใจ ชายชราที่เป็นผู้อำนวยการเก่าเดินเข้าไปยืนข้างกันเงียบ ฮ่าฮ่า ฉันขออยู่ฟังด้วยได้ไหม เขาถามด้วยรอยยิ้ม กันพยักหน้าแล้วหันมาหาเด็กๆอีกครั้ง วันนี้เราไม่ได้เรียนแค่เรื่องตัวอักษรหรือสูตรคูณ แต่เราจะเรียนรู้ว่าไม่มีใครในโลกนี้ เล็กเกินไปสำหรับความฝัน เสียงชอล์กขีดต่อไปบนกระดาน เสียงเด็กๆจดตามด้วยมือสั่นแต่ใจมั่น แสงแดดขยับผ่านบานหน้าต่างเปลี่ยนมุมเหมือนกาลเวลาที่เดินต่อ และในห้องเรียนเล็กๆหลังเก่าแห่งนี้ เรื่องราวของการเริ่มต้นใหม่ ก็ได้เริ่มต้นอย่างเงียบงามที่สุด ชั่วโมงถัดมาห้องเรียนเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ กันแจกกระดาษเปล่าให้เด็กทุกคน วาดภาพความฝันของตัวเองลงไป เด็กๆก้มหน้าใช้ดินสอแท่งสั้นๆอย่างตั้งใจ เสียงลากดินสอดังเบาๆท่ามกลางความเงียบงัน บางคนวาดชุดครูบางคนวาดห้องผ่าตัด บางคนวาดร้านขนมเล็กๆมีเคาน์เตอร์ไม้กับขนมเค้กสีชมพู กันเดินดูทีละโต๊ะหยุดตรงภาพของเบียร์ ภาพที่วาดคือทุ่งนาบ้านไม้หลังเก่า และตัวการ์ตูนเด็กผู้ชายคนหนึ่งยืนบนเวทีพูดหน้าคนจำนวนมาก นี่คืออะไรเหรอกันถามเบา ฮ่าฮ่า ผมอยากเป็นนักพูดครับ จะได้ไปพูดให้เด็กยากจนทุกคนรู้ว่าเขาก็มีคุณค่า กันยิ้มใจสั่นในอก เหมือนเขาได้เห็นภาพตัวเองในวัยเด็กซ้อนทับอยู่ในดวงตาของเบียร์ เขาลูบหัวเด็กน้อยเบา ฮ่าฮ่า พี่เชื่อว่า เธอจะได้ยืนตรงนั้นแน่นอน ในมุมห้องครูหลายคนยืนดูเงียบ ฮ่าฮ่า บางคนเริ่มปาดน้ำตาบางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปไว้ ไม่ใช่เพราะกันเป็นคนดัง แต่เพราะเขาคือเครื่องเตือนใจว่าการศึกษาไม่ควรมีเงื่อนไข ในช่วงบ่ายเด็กๆพากันลงสนาม กันยืนกลางแดดข้างแปลงดินเล็กๆข้างอาคารเรียน เขานั่งลงใช้มือขุดหลุมเล็กๆแล้วหย่อนเมล็ดพันธุ์ลงไป ต้นไม้นี้ เราจะปลูกไว้ด้วยกัน เด็กๆช่วยกันรดน้ำใช้เท้าเหยียบดินเบา ฮ่าฮ่า เมล็ดพันธุ์เล็กๆในวันนี้จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ในวันหน้า ทุกคนยืนล้อมรอบกลมเกลียวเหมือนครอบครัวเดียวกัน เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง ท้องฟ้าสีฟ้าสว่างไม่มีเมฆแม้แต่ก้อนเดียว และที่ใต้ฟ้ากว้างนี้เสียงหัวใจของเด็กหลายคนกำลังเต้นแรง พวกเขาไม่กลัวอนาคตอีกต่อไป เพราะวันนี้มีใครบางคนพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า จากดินที่ต่ำที่สุด สามารถเติบโตได้สูงที่สุดเช่นกันเสียงระฆังสุดท้ายของวันเรียนดังขึ้น นักเรียนทยอยเก็บของแต่ไม่มีใครรีบกลับบ้าน พวกเขายังนั่งล้อมวงอยู่รอบกัน ราวกับไม่อยากให้เวลานี้หมดไป กันหยิบสมุดเล่มเล็กจากกระเป๋าในนั้นเต็มไปด้วยลายมือขรุขระของเขาสมัยเด็ก เขาเปิดหน้าแรกอ่านออกเสียงให้ทุกคนฟัง วันที่ 3 พฤษภาคม วันนี้ผอ.ด่าเราว่าโง่เพราะเราใส่เสื้อเก่า แต่เรายังอยากเป็นนักประดิษฐ์ เราจะไม่ยอมแพ้ เด็กๆนิ่งฟังแววตาสั่นไหว ทุกคำที่พี่เขียนไว้ตอนเด็กมันไม่หายไปไหน มันค่อยๆพาพี่เดินมาถึงวันนี้โดยไม่รู้ตัว เบียร์ถามขึ้นเบา ฮ่าฮ่า พี่กัน ถ้าผมเจอคนดูถูกเหมือนพี่ในวันนั้นผมควรทำยังไงครับ กันหันมามองลึกเข้าไปในตาของเด็กน้อย ให้เธอฟังคำพูดนั้นแต่อย่าให้มันเข้าไปอยู่ในใจ จำไว้นะ คนที่ดูถูกเราแค่ยังไม่เคยเห็นเราในวันที่ดีที่สุด แต่ตัวเราเองต้องเชื่อ ว่าเราจะไปถึงวันนั้นให้ได้ เด็กทุกคนเงียบ คำพูดของกันซึมลึกลงไปในใจเหมือนฝนตกลงดิน เสียงเครื่องยนต์รถบรรทุกดังขึ้นจากด้านหน้าโรงเรียน เป็นพ่อแม่ของเด็กๆที่มารอรับลูกกลับบ้าน กันลุกขึ้นยิ้มให้เด็ก ฮ่าฮ่า ถึงเวลาที่ทุกคนต้องกลับบ้านแล้ว เด็กๆลุกขึ้นช้าๆแต่ไม่มีใครอยากเดินไปก่อน บางคนเข้ามากอดกันแน่นบางคนยกมือไหว้ด้วยความเคารพ กันรับทุกสัมผัสด้วยหัวใจเต็มเปี่ยม เมื่อรถคันสุดท้ายแล่นออกไป กันยืนอยู่ลำพังที่ประตูโรงเรียน สายลมเย็นยามเย็นพัดผ่านต้นไม้ไหวเอื่อย เขามองไปยังแปลงดินเล็กๆข้างอาคาร ต้นกล้าเพิ่งเริ่มโผล่พ้นผิวดินมันเล็ก แต่มีพลังมหาศาลซ่อนอยู่ กันหลับตาลงสูดลมหายใจลึก ในใจเขารู้ดีว่า วันนี้ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะสั่นสะเทือนทั้งแผ่นดินพระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้า แสงสีทองอาบพื้นดินและต้นไม้จนดูอบอุ่นราวภาพฝัน กันยืนเงียบมองภาพเบื้องหน้าด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยศรัทธา เสียงกบร้องเบาๆจากทุ่งนาไกล ฮ่าฮ่ากลิ่นหญ้าเปียกน้ำค้างเริ่มโชยมาในลมยามเย็น เขาก้าวช้าๆไปที่ป้ายไม้เก่าหน้าโรงเรียน ชื่อโรงเรียนเดิมยังสลักไว้อย่างซีดจาง แต่สิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนไม่ใช่แค่ตัวอักษร กันเกื้อมือแตะป้ายเบาๆเหมือนสัญญากับอดีตของตัวเอง ที่นี่จะไม่มีใครถูกไล่ออกเพราะฐานะอีกต่อไป เสียงฝีเท้าดังขึ้นข้างหลัง เป็นครูหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาช้าๆมือถือแฟ้มเอกสารไว้แน่น คุณกันคะ ทางกระทรวงส่งหนังสือมาแล้ว กันรับแฟ้มมาเปิดดูเอกสารอย่างตั้งใจ เนื้อหาข้างในคือการอนุมัติให้โรงเรียนแห่งนี้เป็นหนึ่งในศูนย์ต้นแบบการศึกษาทุกชีวิตมีค่า เขายิ้มอย่างพอใจดวงตาเป็นประกาย แปลว่า เราเริ่มได้เลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะคุณมีสิทธิ์วางระบบการเรียนใหม่ทั้งหมด กันหันกลับไปมองโรงเรียนทั้งหลังอีกครั้ง มองสนามหญ้าโต๊ะเรียนต้นไม้และทุกจุดที่เคยเจ็บปวด แต่วันนี้ทุกสิ่งได้กลายเป็นพลัง พรุ่งนี้จะมีเด็กอีกหลายร้อยเดินเข้ามาในโรงเรียนนี้ด้วยหัวใจที่ไม่กลัว และวันหนึ่ง พวกเขาอาจกลายเป็นใครบางคนที่กลับมายืนอยู่ตรงนี้ เหมือนเขาในวันนี้ กันพับเอกสารลงเก็บไว้ในกระเป๋า พรุ่งนี้ เราจะเริ่มปลูกความหวังให้ลึกกว่ารากไม้ แสงสุดท้ายของวันสะท้อนบนใบหน้าเขา อบอุ่นมั่นคงและเปี่ยมไปด้วยคำมั่นสัญญาในใจเงียบ ฮ่าฮ่าและในเงียบสงบของยามเย็นนั้น เสียงหัวใจของโรงเรียน ก็กำลังเต้นใหม่อีกครั้ง ค่ำคืนปกคลุมทั่วหมู่บ้านแสงดาวเริ่มระยิบระยับบนท้องฟ้ากว้าง กันเดินไปตามทางดินเล็กๆหน้าโรงเรียนเสียงรองเท้าเบาๆกระทบผิวดิน ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความรู้สึก สองข้างทางเงียบสงบมีเพียงแสงไฟจากกระท่อมไกลๆส่องลอดออกมา กลิ่นควันไฟจากเตาในบ้านชาวนาลอยแต่จมูก เขาหยุดยืนมองทุ่งนาเบื้องหน้า ที่ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง บ้านไม้หลังเล็กตั้งอยู่ท่ามกลางแปลงข้าว หน้าต่างเปิดออกและเสียงของแม่ก็ดังขึ้น กัน ลูกกินข้าวหรือยังลูก เสียงนั้นอบอุ่นเหมือนผ้าห่มในคืนหนาว เขาเดินเข้าไปใกล้บนระเบียงพ่อกำลังปอกมะม่วงด้วยมีดเก่า แม่วางจานข้าวเรียบง่ายลงบนเสื่อที่ปูไว้ เรารู้ว่าลูกจะกลับมาแบบนี้พ่อพูดเสียงนิ่งแต่แฝงความภูมิใจ กันย่อตัวลงนั่งพับเพียบต่อหน้าพ่อแม่ น้ำตาอุ่นๆค่อยๆไหลลงข้างแก้มโดยไม่รู้ตัว มือที่หยาบของพ่อวางลงบนหัวเขาเบา ฮ่าฮ่าลูกโตขึ้นมากแล้ว แต่ยังเป็นลูกชาวนาเหมือนเดิม แม่ตักข้าวให้เขาแล้วมองด้วยรอยยิ้มที่ไม่มีคำใดแทนได้ กันกินข้าวเงียบ ฮ่าฮ่าเสียงจิ้งหรีดร้องในเงาค่ำ ลมหอบเย็นพัดผ่านชายเสื้อ หัวใจเขาแน่นไปด้วยสิ่งที่ไม่มีในสมการของธุรกิจหรือเงินทอง นี่คือรากเหง้า คือบ้านที่หล่อหลอมความแข็งแรงและความอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน หลังจากอิ่มแล้วเขานั่งมองฟ้า ดวงจันทร์เต็มดวงลอยอยู่เหนือยอดไม้ เขาหลับตาสูดลมหายใจยาวๆเข้าเต็มปอด และในใจเขารู้ดี ว่าวันพรุ่งนี้จะไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงของโรงเรียน แต่มันคือการเริ่มต้นของการยกระดับศักดิ์ศรีของชีวิตทุกคนที่เคยถูกมองข้าม เพราะแม้จะเกิดจากดิน แต่เขาจะเปลี่ยนดินนั้นให้กลายเป็นพื้นฐานของอนาคตที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าใคร2 วันต่อมาโรงเรียนเงียบสงบภายใต้ฟ้าใส ต้นกล้าที่เด็กๆกับกันช่วยกันปลูกเริ่มมีใบเขียวอ่อนแซมดิน เบียร์นั่งเขียนการบ้านใต้ต้นไม้พร้อมสมุดเล่มใหม่ที่เพิ่งได้จากโครงการ กันเดินถือกล่องไม้ใบหนึ่งมาวางลงบนโต๊ะกลางสนาม ภายในเต็มไปด้วยจดหมายจากเด็กๆทั่วประเทศ แต่ละฉบับเขียนมาว่า ขอบคุณที่ทำให้หนูเชื่อในความฝันอีกครั้ง เขาหยิบจดหมายฉบับหนึ่งขึ้นมาอ่านเสียงดังให้เด็กทั้งโรงเรียนฟัง หนูไม่เคยกล้าฝัน แต่ตอนนี้หนูอยากเป็นครูเหมือนพี่กัน เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่เพราะชื่อเสียงไม่ใช่เพราะความร่ำรวย แต่เพราะเขาคือใครบางคนที่ไม่ลืมจุดเริ่มต้นของตัวเอง กันหันไปมองอาคารเรียนหลังเก่า แสงแดดกระทบกระจกหน้าต่างสะท้อนเงาเด็กน้อยที่เขาเคยเป็น เขายิ้มและพูดกับตัวเองเบา ฮ่าฮ่า บางคนเกิดมามีทุกอย่างแต่ไม่มีหัวใจ แต่บางคน แม้มีเพียงดินในมือก็สามารถปลูกทั้งความฝันและอนาคตให้คนทั้งแผ่นดิน เสียงระฆังสุดท้ายของวันดังขึ้น เด็กๆลุกขึ้นยืนโบกมือลากันด้วยแววตาเปี่ยมแรงบันดาลใจ กันยืนอยู่ที่เดิมมองพวกเขาเดินจากไปทีละคน แผ่นหลังเล็กๆนั้นคืออนาคตของชาติ และในวันข้างหน้า พวกเขาจะไม่มีใครต้องถูกไล่ออกจากโรงเรียน เพราะความจนอีกต่อไป